สวัสดิการรักษาฟรีสวัสดิการเรียนฟรีทุกวันนี้รัฐบาลทำงานแล้วให้เราได้รักษาฟรีให้เราได้เรียนฟรีแต่สิ่งที่เราได้ตามมาคืออะไรครับพอคุณมีการรักษาฟรีมันจะเหมือนค่ากินข้าวฟรีที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี่นะครับหมอก็จะพยายามจัดยาที่ประหยัดที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะเพราะว่ารัฐบาลมีเงินจำกัดพอคุณอยากจะจ่ายตังค์ไปโรงพยาบาลเอกชนนะครับเมื่อก่อนคุณจ่ายสัก300-500 บาทเนี่ยคลินิกหรือโรงพยาบาลเอกชนเล็กๆคุณก็รักษาหาหมอเป็นหวัดได้วันนี้คุณเป็นหวัดคุณต้องไปจ่ายโรงพยาบาล 1,500 2,000 มันเกิดจากการที่รัฐบาลเนี่ยเข้าไปแทรกแซงโครงสร้างของการจัดสวัสดิการมีพรรคการเมืองหลายพรรคอยากจะพูดเรื่องสวัสดิการผมบอกได้เลยครับว่าสวัสดิการเป็นของดีครับแต่ของที่ดีกว่าคือทำให้คนเนี่ยหาเงินง่ายครับพอคุณหาเงินง่ายคุณอยากจะกินอะไรดีๆคุณก็ไปกินคุณอยากจะส่งลูกเรียนโรงเรียนไหนที่คุณภาพดีแค่ไหนคุณมีกำลังจ่ายคุณก็ไปจ่ายได้เลยคุณอยากจะหาหมอที่เก่งคุณก็จ่ายได้เลยนะแต่ถ้าเป็นสวัสดิการคุณเลือกไม่ได้ครับว่าคุณจะหาหมอคนไหนคุณเลือกไม่ได้ครับว่าคุณจะกินข้าวอะไรคุณเลือกไม่ได้ว่าคุณจะให้ลูกเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนหรือเรียนอะไรที่มันดีกว่าที่คุณเคยได้เรียนฟรีเพราะฉะนั้นต้องทำให้คนหาเงินง่ายครับผมต๊ะพลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต1พระนครสัมพันธวงศ์ป้อมปราบมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียน